เส้นทางที่ผมขึ้นมาช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้เกียร์ L นะครับ ผมก็ใช้เกียร์ D ขับขึ้นมาเรื่อยๆครับ ยังไม่ถือว่าชันถึงขั้นต้องใช้ L นะครับ ยังขับได้สบายๆอยู่ครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีป้ายบอกทางและป้ายที่พักเป็นช่วงๆนะครับ แต่เราสองคนตั้งใจว่าจะไปที่ AkhaFarmVille นะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีฟาร์มแกะเล็กๆครับ อยู่บนภูเขาวิวสวยอลังการมากเลย บ้านดอยช้างตั้งชื่อขึ้นมาตามลักษณะของรูปภูเขาครับ ที่มีรูปร่างคล้ายช้างแม่ลูกสองเชือก หันหน้าไปทางทิศเหนือของตัวจังหวัดเชียงราย และสามารถมองเห็นได้ชัดเจนที่บริเวณโรงเรียนบ้านดอยช้างครับ และยังเป็นสถานที่ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และมีอากาศเย็นตลอดทั้งปีด้วย อุณหภูมิเฉลี่ย สิบแปด องศาครับ ดอยช้างยังมีชื่อเสียงในเรื่องกาแฟด้วยครับ เป็นแหล่งปลูกกาแฟที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยกันเลยทีเดียว ขับรถขึ้นดอยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลแล้ว ใกล้ถึงที่หมายแล้วครับ แต่ขอแวะสักหน่อยครับ ปวดเมื่อยไปหมดแล้ว แล้วมีวิวสวยๆข้างทางแบบนี้ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆสักภาพสองภาพก่อนนะครับ ถ้ามีใครถามผมในวัยเด็กว่าให้เลือกระหว่างภูเขาและทะเล ผมตอบได้ทันทีเลยครับ ว่าต้องเป็นทะเลแน่นอน แต่ถ้าเมื่อคำถามนั้นย้อนกลับมาถามผมอีกครั้งในวัยผู้ใหญ่ ผมก็คงตอบได้ทันทีครับ ยังไงก็คงต้องเป็นภูเขา เพราะเป็นสิ่งที่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก เพราะผมโตมาที่เชียงราย เพราะนั่นเป็นสิ่งที่คุ้นหูคุ้นตาผมมากที่สุด เหมือนได้ย้อนเวลากลับไป เห็นวิถีชีวิตชุมชนในวัยเด็กที่ผมเคยเห็นในครั้งก่อน พูดไปก็เหมือนคนแก่ที่นึกถึงความหลังนั่นแหละครับ และแล้วเราก็มาถึงยัง AkhaFarmVille แล้วนะครับ แล้วก็มีน้องๆเจ้าหน้าที่มาคอยช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลยครับ ต้องมีคนช่วยครับ เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่บนเขานะครับ มันก็อาจจะไม่เรียบและสะดวกเหมือนกับพื้นที่ทางด้านล่างนะ แต่ไม่เป็นไรครับ น้องๆที่นี่เนี่ย สี่ห้า คนเลยครับ คอยช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลยครับ ถ้าใครๆจะมาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงและกังวลนะครับ เพราะน้องๆที่นี่เขาน่ารักและใจดีเป็นที่สุดเลย AkhaFarmVille ครับ จะมีค่าเข้าคนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ และสามารถนำเข้าไปแลกเครื่องดื่มพวกชาไทย ชาพีช ชามะนาว และก็มีเค้กเบเกอรี่ขายด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญครับ ยังมีทุ่งหญ้าสีเขียวกว้างใหญ่ไพศาลอยู่บนภูเขานี้และสวยมากด้วยครับ แล้วมีน้องแกะหลายตัวที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างน่ารัก และเราสามารถซื้อแครอทของทางร้านเพื่อเอามาให้น้องได้นะครับ AkhaFarmVille นะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ถ้ามาเชียงราย เขาเปิดบริการทุกวันครับ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นโดยประมาณนะครับ แนะนำถ้าเพื่อนอยากได้วิวสวยๆ อากาศเย็นๆเนี่ยผมแนะนำให้มาช่วงเช้าดีกว่านะครับ อากาศจะได้ไม่ร้อน เพราะว่าถ้ามาช่วงบ่ายเย็นเนี่ยแดดจะค่อนข้างจัดนิดนึงนะครับ สังเกตน้องหมาไหมครับ วิ่งรอบวนรถเข็นคงตื่นเต้นนานๆ เห็นวีลแชร์มาเที่ยวสักทีนึง น้องหมาตัวนี้ฉลาดมากครับน่าจะเป็นตัวเดียวณเวลานี้ที่คอยต้อนแกะไม่ให้ลงเขาไปนั่นเองครับ ทีมงานของ AkhaFarmVille รวมทั้งคุณแหมว ผู้จัดการ AkhaFarmVille มาดูแลคอยบริการอย่างดีครับ และก็มีน้องบรูโน่เจ้าหมาแสนรู้ คอยส่งกลับบ้านด้วยครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ และอยากให้เราไปที่ไหนคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณครับเส้นทางขากลับนะครับ แนะนำกลับทางอำเภอแม่สรวยนะครับ ถนนกว้างและมีความชันน้อยกว่าวิ่งสบายเลยครับ ขอตัวไปก่อนไปแล้วจริงๆนะ บ๊ายบาย